อ๋อพอพอชนะแล้วมันจะสุ่มเกิดหรือเปล่า
มันก็จะเกิดตรงที่เพื่อนเราอยู่
อ๋อ โอเคโอเค งงว่าท่านผู้ชม
มีคนเด้อ
เรา ให้มันมาครับ
พี่แว่นทำไมบ้านมันเป็นน้ำมัน
ฮะฮะ ฮะใช่เหรอ บ้านเป็นน้ำมันนั่นหมายความว่าหมายความว่า หนูไม่โหลด โหลดโหลดยังโหลดยัง
โหลดแล้วโหลดแล้วโหลดแล้ว
ใจเย็นไว้นะ ใครชักแม็กอยู่น้องใช่ไหมอ่ะ
หนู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 
อ๋อโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวฟังเสียงแป๊บ แม่งเงียบว่ะ แม่งเงียบว่ะ เฮ้ย สวย
ตู้หู มีตัวนึงไอ้เจ๊มันอยู่มันอยู่ตรงตรงตรงกัน
เฮ้ย มันมัน มันมันน็อกเหมือนกัน
อุ้ย
เฮ้ยได้ได้ได้เราเราพอสู้ได้
วอร์มค่ะวอร์มวอร์ม
วอมวอมวอม มีคนน่ะมีคนน่ะ
ทำไมมันเป็นทะเลทรายแต่มันมีบ้านเอสกิโมอยู่ด้วยล่ะคะ
มันมันอยู่ใน โอเอซิส อะ
โออิซิที่เป็น วงดนตรี
Sleeping Eye เยี่ยมเยี่ยมไม่มีปืน
ลูน่าได้กำนันปอค่ะ
หมายถึงลูกซองใช่ไหม
ใช่
โอ้
กำนันปออีกแล้ว
โอ้ my god เฮ้ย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 มีคนยิง girl มีคนยิง girl
แป๊บนึง ไปแนวไปแนวโอ้ลูน่าได้ เอ เค เอาไหม
อ่ะดูน่าใช้เลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครยิงวะ อ๋อโอเค
ลูน่ายัง อ๋อนี่ค่ะนี่ค่ะ
ลูน่าอยู่ไหนวะ ระวังนะลูน่ามันมีคนนะ
ครับ ลูน่าจุมันไปทีหนึ่ง
พี่โดนยิงครึ่งหลอดอะ If I L if I L
มันอยู่สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบโอเค รอบรอบทิศเลยอ่ะ
ใช่ ประตูนี่เปิดแล้วปิดไม่ได้เหรอคะเนี่ย
อันไหน อันไหน
อ๋อโอเคปิดได้ละ
อุ้ย ดูหน้าไม่ยาป่ะครับ
มีนะ
เฮ้ย โอ้โหแอบอยู่ในห้อง เฮีย
วันนี้ไม่ใช่วันของเราค่ะ
วอร์มครับวอร์มก็พี่ทิมแล้ว
ทีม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 
พี่ดูให้ไอ้เชี่ยมีคนอีกเหรอวะ มันอยากตายเหรอหรือน่ะ
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันไม่ได้ลงที่เราค่ะพี่แวน
ไอ้เชี่ยแต่ลงใกล้ๆเลยนะ
ใช่ โอ้ย สุดยอดของความ กระตุกนี้ พี่แว่นโดนยิงเหรอ
ไม่ใช่ครับมันครับมัน
โอ้ เอ็ม โฟร์
เอาเลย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  นี่นี่เกาะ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 สองครับ
โอ้ยชอบ มีโฮโลไหมคะ
อ่า ไม่มีครับไม่มี ลูน่าลูน่าท้าย เอ็ม โฟร์ อยู่เนี่ย อยู่อยู่ในบ้าน
เอาเอาเอา
ขอขอโฮโลเลยกันถ้าถ้าเหลือนะ
โอเค แต่โลน่าไม่มีโฮโลนะ
เอาเอา โอเค
มาถามพี่แวนว่าพี่แวนมีโฮโลไหมพี่คน
เฮ้ยมีคนมีคน
โลน่าปลาสโมกค่ะ
มันล็อกเราอยู่อ่ะ
อุ้ยลูน่าโดนหลวงปู่เข็ม
อ้าวเจ็บดิเพื่อน
โมนาก็เจ็บเหมือนกันนะ
มีมีมียาปะ
มีมีมีหนูน่ากินโค้กไป เมื่อกี้
นี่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  มันน่าจะเอาเราว่ะ
มันโดนตีซ้อนเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่มันโดนตีซ้อน
เดี๋ยว พี่บาสหาจังหวะนี้ในการที่จะเผด็จศึกมัน
มันตายมันตายคนหนึ่ง
โอ้โห I'm knock I'm knock ปืนมันยิงไงวะ
สวดมนต์ไว้ค่ะพี่แว่น
เออ ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
มันมาแล้วแต่ใจเราต้องนิ่ง มัน ไม่เจ
โอ้โห
อะจิอะจูจิ
แล้วเลือดพี่ก็เหลืออยู่แค่นี้เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเราทำได้ดีเราทำได้ดี
ได้ดีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวพี่รับโทรศัพท์แป๊บ ดูน่าสนใจเป็นคนที่สี่มิดมิด PUBG ป่ะ
เอาค่ะ
โหไม่ปฏิเสธเลยนะ เฮ้ยลืมดูศัตรูอ่ะ
ลูน่ามีอันนี้ด้วย
อีหยังครับ
ข้าวต้มมัด
อ๋อ อย่าไปกินมันนะ
มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
รู้น่าได้ปืนยังอ่ะ
มันมี
มันมัน
ไม่มีมีแต่ข้าวต้มมัด
นี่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  นี่นี่
อู้ ปืนเท่มากเลยค่ะ จะข้าวต้มมัดอีกแล้ว
เคยเคยใช้ปะ
ไม่เคย
กดห้าออกมา อ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปลาใส่นี่ปลาใส่นี่แปะแปะตรงนี้แปะตรงนี้
อย่างนี้
แปะ หนีหนีเดินหนีเดินหนีนะเดินหนีก่อนเดินหนีก่อน
ด้านนี้นะ
อ่ะเห็นปะ
อ๋อ
ฮะ
ไม่มีประโยชน์เลยค่ะลูน่าว่า
มันบางบางที่มันอันนี้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาไปนี่บางที่มันต้องอ้าวรับรับแปะสองอันหมดแล้วเหรอ
ใช่ก็พี่แม่บอกว่าให้ลูน่าแปะไปตรงนั้น
ได้ได้เดี๋ยวไปหาใหม่มันจะมีแบบขุมทรัพย์อยู่ใต้ดินอะ ทำมานะ
เรากำลังเป็น อุ้ยนู่นนู่นนู่นคนนู่นนู่นร้อยแปดสิบห้าค่ะ
ไก่มวก
เรากำลังเป็นนิโคลัสเคจก็ไปหาขุมทรัพย์นะคะ
เย้ นี่นี่นี่เห็นปะ
มาทำไมมันเดินกันด้วยกันสามคนล่ะคะ
อ้าว เจอทัวร์จีนป่ะอันนี้อันนี้มันมีหินทับอยู่อ่ะมันเข้าไม่ได้ ไอ้
อ๋อแล้วเราก็ระเบิด
ขุมทรัพย์ที่เข้าได้อ่ะลูน่ามันจะ มันจะ มีธงอยู่อ่ะเห็นปะเห็นเห็นตรงข้ามปะ
อื
มันจะมีธงอยู่
ม นั่นมันธงนาซีนี่นะ
โอ้โหเกือบตาย แต่เราไปตรงนั้นเนี่ยมันมีเจ้าของแล้ววะ ไงดีวะ เดี๋ยวพี่พาไปสิบ
พี่แว่นเป็น leader พี่แว่นข้างหลัง กูน่าจะเอาคืนให้ค่ะ โอเคค่ะมันแม่นมากเลย
น่าจะเป็นตัวแข่งนี้ อ๋อชื่อตองเคเออเออตัวแข่งตัวแข่ง
ใช่ใช่ ใช่ปะ
เล่นเขาเขา smurf ไอดีมาใช่ใช่
ชื่อคุณมากเลย อ๋อ โอเค
สบายครับลูน่าลูน่ารอบนี้เราได้เดิน
มีมีคนเนาะ
ไม่มีไม่มีเราได้เดินยิงละสมใจอยาก
แต่ทำไมปืนที่เราเราเจอแต่ละอันมันแบบ
อืมแย่ครับป่ะ
มันประหลาดมากเลยค่ะ
ท้ายสุดมันก็หนีไม่พ้น เอ็ม เค ไอไอ เอ็ม เค นะ เอ เค เอ็ม โฟร์ อะไรอย่างเงี้ยที่ดีๆอะครับ เอ็ม โฟร์ แหละดีสุด ได้ปืนยังครับลูน่า
แต่ข้าวต้มมัดอีกแล้ว
เก็บไว้เก็บไว้ มี X
ลูน่ามีแม็กเทพนะ
อ๋อมี เอ เค อยู่เนี่ย
น่ามีเอเคเรา
โอเค เกาะสองเกาะสองในนี้ตัวหนึ่ง
เอาต่อสอง
แย่แย่แย่มามามา เก็บท้าย เอ็ม โฟร์ เผื่อไว้แล้วกันเผื่อเจอ เอ็ม โฟร์ เกาะสองนี่ครับนี่นี่
ลากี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 
เดี๋ยวดูวงแป๊บหนึ่งโหเรากลางวงเลย อืมเดี๋ยวพาลูน่าไป ไปหา
ไประเบิดเข้าต้มมัด
ย่าไปหาสมบัติก่อนแป๊บนึง เอ โหนู่นเลยอะ เราจะเคลื่อนเออโอ้โหมีคน เห็นปะ
ไม่เห็น อ่าเห็นแล้วค่ะ
เฮ้ยโดนว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยตัวกับมด
ห้าสิบแปดลิตรองศาเหนือมันหนีเข้าไปแล้วค่ะ
มันเข้าไปในไอ้ขุมทรัพย์ใต้ดินใช่ปะ
ใช่มันเข้าไปในนั้นเนี่ย
เอ
เราควรไปไหม
ไม่ไปครับไม่ไป เอ่อเดี๋ยวเรามานี่ดีกว่าครับนะครับ ตามผมมา มาครับมา เห็นไหมเห็นไหม นี่เราเจอแล้ว
มันทำนี้เขาละ
เฮ้ยมี มีคนมีคนข้างล่างแป๊บนึงดูนะ เห็นปะเห็นปะเห็นปะอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะ
เห็นเห็นเห็นใช่ปะ ไม่ยิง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 
อย่าเพิ่งยิง
ไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง พี่แว่มันเห็นพี่แว่แล้วค่ะ
มันเห็นพี่แว่นแล้วเออต้องโอ้โหสองตัวสองตัวอ๋อมก็ต้องสองตัวอะ โอ้โห
มันเลงรู้นะ
ไม่มีละ เราต้องเอามันอะ
อือ
เอา
มีอีกตีหนึ่ง
เอา
พี่แว่มันหน้ามืดแล้วค่ะ
มาอยู่มาอยู่
ระวังนะ
มียาไหม
อืมมีโค้กกระป๋องหนึ่ง
โอ้โหเอาไปอีกกระป๋องหนึ่งแล้วกัน เมื่อกี้โดนโดนที่ไหนยิงอะ
โดนที่ไหนยิงก็ไม่รู้
ข้างล่างเหรอ อิบอายละ ไม่โดนสักนัดเลย
ให้รู้หน้าปลาเขาต้มมัดไปไหมคะ
ได้นะ ดูนะดูนะ ดูนะ เข้ามามาที่ขุมทรัพย์ใต้ดิน ดูนะดูนะ หายละ ดูนะดูนะชิบหายละชิบหายอะข้าวต้มมัดกูก็ไม่มี
อืม
ชิบหายละ
อืม
ดูนะดูนะ
อืม พี่แวนมันมาแล้วมันมาแล้ว
พี่ช่วยไม่ได้อ่ะพี่
หน้าพี่แวนเลยค่ะ มันจะซ้ำรู้หน้าไม่เป็นไร
ไม่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอามันออกเกมด้วย
โอเค สามมัน
ธรรมดา ไอ้สักเอ้ย โอ้โห
นี่ตองเคค่ะ
เมื่อกี้อ่าใช่ใช่เป็นตองเคกับไอ้นี่ครับโนด้า
อ๋อ
เราลงแบบทีหลังสวยๆเลย เฮ้ย ดูหน้า ดูหน้าไปไหนวะน่ะ
ไม่อยู่นี่
ผิด ผิดหลังป่ะไม่เป็นไร
เอา ตอนเดี๋ยวนี้ไม่มีคนนะ
ได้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 
มีก็ได้มีก็ได้มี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 
นี่ รักษาตัวรอดไว้ก่อน
มาแล้ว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 มันมาเนี้ยมันมาเนี้ย
มันตามมาเหรอ
ใช่ น่ากินโคกอยู่ โอ้
ไอ้เหี้ยไอ้ปืนกระสุนหมด
ปืนไม่ดีปืนไม่ดี
อืมพี่ก็แบบตอนแรกจะปล่อยตัวแรกไหลไปก่อนแต่มันเสือกยิงลูน่าไงพี่ก็เลยต้องยิง
ปืนไม่ดีปืนไม่ดีปืนไม่ดี
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
น้อง
อืม เอ้ยลืมดู
กำนันปอมาแล้วค่ะ
ลืมดูคนเลย
ไม่ค่อยมีนะ
ใช่หรอ
ใช่
ไม่มีเสียงยิงกันเลย
โอ้ โหมีตรงพี่แว่นมีตรงพี่แว่น
มีตรงพี่เหรอ
ใช่
ตึกตึกพี่อะนะ
ไม่ใช่ค่ะตึกสูงข้างพี่แว่น
อ๋อตึกสูง โอเค
แม่กำลังไปหาพี่แว่นนะ
ครับผม
นั่นไงนั่นไง
ไหนไหน
ได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้
ใช่ตึกนี้ปะ
ใช่แล้ว
มันอยู่ชั้นอะไรไม่รู้เนาะ
อืมตอนแรกมันลงแบบข้างบนเลยอะ
โอเค เกาะสองอยู่ข้างบนครับ
ในชื่อ
ไม่เจอเลย ชิบหายละคือไม่เจอแบบนี้อันตรายมากเลยอะ
ไม่เจอเหรอ
หมายถึงไม่เจอคนอะ
มันเงียบเกินไปค่ะ เงียบจนมีพิรุธ
ใช่ น่าจะฟัง เสียงเราอยู่ ไม่เป็นไร ดูนะเฮ้ยเฮ้ย
เนะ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 
นั่นไง ไม่เป็นไรครับเราออกทางนี้แล้วกัน ดูหน้าตามมาครับลงข้างล่างเลย เราเข้าวงเลยแล้วกันวงไกล
พี่ปายชอบกินโค้กหรือเปล่า
กินแบบไม่ใส่น้ำตาลนะฮะ แต่ใส่น้ำเชื่อมเลยอ่ะ
อืม <laughs> กินโค้กใส่น้ำเชียวอย่างนั้นน่ะเหรอ
หยอกหยอกหยอก ข้างหน้าเรามีนะ เดี๋ยวเราไป เอ้ยเอ้ยพี่ลั่น
มันรู้จุดของเราแล้ว
พี่จะไปขุมทรัพย์ใต้ดินอะหรือว่าไม่ไปดีวะ
ตรงนั้นไม่มีข้าวต้มมัด
เฮ้ยมีคนอยู่ขวาขวามือเรามาร์คสองร้อยสี่สิบ
คนเดียวอะ
เห็นละ
ปะ
เหมือนมันส่องอยู่เราเราแกล้งทำเป็นไม่เห็นมัน
อ๋ออีกคนนึงอยู่สองห้าห้า อ๋อมันสู้กันอยู่ค่ะ มันสู้กันอยู่ มีคนหน้าพี่แว่น
ใช่ใช่ใช่
อุ้ย
<laughs>
รู้หน้ากาแล้วว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันต้องเกิดขึ้
ต้องเกิดขึ้น
น